ด้วยค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวตู้เย็นกันค่ะเพราะว่าของในตู้นี่ เพียบเลยนะคะไม่สามารถเก็บเยลลี่ได้ <laughs> อ่า เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมา เอาตู้เย็นนี่แหละมาเก็บของทั้งหมดเลย นี่ นี่ก็คือตู้เย็นนะคะ ข้างในก็จะโล่งมากยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลยมีแต่ไข่นะคะ แล้วก็มี ไม่มี <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะมาจัดของกันค่ะ จัดของตามนี้เลยนะ เนี่ยตามเนี้ย อืมเราขอจัดกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ก็จะจัดชั้น ชั้นบนก่อน ก็จะ เอาข้างๆก่อนนะคะ ก็จะเอาเป็น น้ำส้ม ค่ะเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็นนมที่อยู่ในตู้นะคะ นม ตรงนี้ค่ะ พอมีนมเสร็จนะคะ ก็ ชีสชีสคล้ายๆเค้กเลย นี่ค่ะ เอ๊ะแต่ใส่เยลลี่ก่อนดีกว่า อืม เยลลี่ อ่าแล้วก็เป็นชีส ชีส มัน คงจะ บางอันมันก็มีพลาสติกแล้วก็ให้แปะพลาสเอ้ยให้แปะ สติกเกอร์นะคะแต่ว่า บางอันมันก็มีให้พับเหมือนกันพับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มันพับยากด้วย ต่อไปนะคะเป็น นี่ค่ะเนย ตรงนี้ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ต นี่นะคะ แล้วก็โยเกิร์ต โอ้ยโยเกิร์ตอยู่ในตู้อ่ะเอาออกไม่ได้แป๊บ เอาออกได้แล้ว ต่อไปค่ะเป็นโยเกิร์ต มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะคะก็ด้านหลัง นี้ตัวมันเล็กมากอ่านไม่ออก แล้วก็วางไว้ ปรึ้ง ต่อไปนะคะเป็นซอสมะเขือเทศ นี่ นะคะ ใส่ไว้ อ่า นะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่องฟรีซ ขอเอาออกมาเลยละกันนะคะ เออจริงด้วยเอาผักก่อนค่ะ ผักนะคะวางไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ ต่อไปนะ เป็น ถ้วยไอศกรีมค่ะ มัน นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าจะมีสองรสค่ะ มีรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ นะคะ ใส่เข้าไปข้างในค่ะ ใส่ซ้อนกันนะคะ มันคงไม่มีที่ไม่พอ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น กล่องไอศกรีมนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น ช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไป อันไหนที่ดูไม่สมบูรณ์อันนั้นแหละค่ะที่ทำเอง โอ้ย ตก ปรึ้ง อ่า ใส่เข้าไป นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปวางในห้องครัวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับ ตู้เย็นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย